จังหวัดสุโขทัยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี เนื่องจากทางตอนเหนือไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ลงสู่จังหวัดสุโขทัย มีปริมาณน้ำเกินความจุของลำน้ำที่จะไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัย ทำให้เกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ และพื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายและเพื่อเป็นการรับมือสถานการณ์น้ำที่อาจเกิดขึ้น สำนักงานชลประทานที่ 4 จึงได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ลุ่มน้ำยมในช่วงฤดูฝน โดยวางแผนจัดทีมลงพื้นที่เฝ้าระวัง และตรวจสอบติดตามปริมาณฝนสะสมตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมไปถึงสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่พยากรณ์เกี่ยวกับฝนจากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์และคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะตกในพื้นที่ การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมตอนบนใช้ฝายแม่ยมในการควบคุมปริมาณน้ำหลาก สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยควบคุมผ่านประตูระบายน้ำได้สูงสุด 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และสามารถหน่วงน้ำได้ 3-6 ชั่วโมง ช่วยลดอัตราการไหลได้สูงสุด30%รวมทั้งมีการระบายน้ำเข้าคลองฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้สูงสุดรวม 45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จุดที่เราเฝ้าระวังก็ต้องเรียนนะครับว่าปริมาณน้ำที่ผ่านตอนนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่เยอะนะครับ640 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เครื่องไม้เครื่องมือคำว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็คือคลองต่างๆที่เราใช้ในการผันน้ำหรือใช้ระบายน้ำก็ดีเนี่ยสามารถรับมือได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยจุดเสี่ยงนะครับก็ขอให้ ทางท้องถิ่นก็ดีจุดเสี่ยงก็คือต้องระมัดระวังในจุดที่เคยเกิดเหตุ เสียหายในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นคงแข็งแรงนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
โครงการชลประทานสุโขทัยมีการบริหารจัดการน้ำเตรียมความพร้อมช่วงฤดูฝน โดยวางแผนรับน้ำก่อนเข้าสู่จังหวัดสุโขทัย อย่างที่สถานีวัดน้ำ Y20 อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ และสถานีวัดน้ำ Y14A อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วางแผนในการที่จะหน่วงน้ำที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ ระบายน้ำไปทางซ้ายลงสู่คลองยมน่าน และคลองยมเก่า จากนั้นผันน้ำไปทางขวา โดยมีประตูระบายน้ำคลองน้ำโจร ผันน้ำไปสู่พื้นที่ทุ่งทะเลหลวง ซึ่งเป็นพื้นที่เก็บน้ำของจังหวัดสุโขทัย
กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 4 ก็ได้เข้าไปดำเนินการนะครับ กำจัดพวกวัชพืชในคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายพื้นที่เสี่ยงเช่น บริเวณเขตชุมชนในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยก็ดีก็ได้ standby เครื่องสูบน้ำนะครับแล้วก็จุดเสี่ยงอะไรต่างๆนะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์ได้แจ้งเตือน แล้วก็ทำงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ก็หนึ่งเข้าใจสองมีความตั้งใจในการทุ่มเทในการทำงานนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน
สำนักงานชลประทานที่ 4 มีการนำเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆ เตรียมความพร้อมบริเวณที่มีจุดเสี่ยง โดยบริเวณที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ได้นำรถแบ็คโฮตักเศษวัชพืชที่ไหลมากับน้ำเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ทางด้านเหนือของประตูระบายน้ำมีการนำเครื่องสูบน้ำเตรียมพร้อมกรณีน้ำล้นตลิ่งพื้นที่ตามแนวคลองยมน่านมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมเครื่องผลักดันน้ำติดตั้งในคลองยมน่านเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านและยังมีพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงได้นำเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆไปประจำจุดเสี่ยงให้พร้อมใช้งานสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
ก็ขอบคุณนะครับหน่วยงานกรมชลประทานไม่ว่าน้ำฝนจะตกที่ตอนบนของแม่น้ำยม หรือมวลน้ำจะไหลมาขนาดไหนเนี่ยชลประทานมีเครือข่ายแล้วก็ให้ข้อมูลกับชาวบ้านที่อยู่บริเวณลุ่มน้ำยม หรือที่ลุ่มต่ำเนี่ยได้รับทราบข้อมูลว่ามวลน้ำจะมาขนาดไหนจะสร้างความเสียหายอย่างไร
สำนักงานชลประทานที่ 4 มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการแหล่งน้ำ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน มีการเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุ ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังน้ำมา เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น และนี่คือการบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากลุ่มน้ำยม จังหวัดสุโขทัย